สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พี่หมอ Doctor Car มาที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับมาในช่วงของเจ็ดวันอันตรายครับต้องบอกว่าอันตรายจริงๆครับสำหรับคนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดเดินทางด้วยรถยนต์ครับเพราะว่าเรื่องของการเดินทางนั้นรถนั้นเยอะมากๆครับนะฮะเมาไม่ขับอันนี้ต้องระวังนะครับการที่ท่านจะดื่มของมึนเมาและขับรถอันตรายมัจจุราชรอท่านอยู่แน่นอนครับที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทย โอ้โหนะครับจะมีการแถลงข่าวกันครับว่าในเรื่องของเจ็ดวันอันตรายเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะฮะธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะส่งท้ายปีเก่าไปต้อนรับปีใหม่ในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับไปดูบรรยากาศกันครับว่าข้างในสื่อหลายช่องแล้วก็มีผู้ที่สนับสนุนมีน้ำมีเครื่องดื่มนะครับและก็ในเรื่องของการตรวจเช็ครถนั้นวันนี้พี่หมอ Doctor Car จะมีการตรวจเช็ครถโดยทีมช่างของบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันเจ็ดคนครับไปตรวจเช็ครถให้กับประชาชนคนไทยที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดใครที่ขับรถอยู่ก็มาตรวจเช็คได้เลยครับฟรีครับไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นตัวแทนท่าน พอดีเอาทีมช่างมาประมาณเจ็ดคนครับเดี๋ยวไปของศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับท่านครับขอบพระคุณครับท่านครับผมดูแลหน้าที่อันนี้ต่อให้ท่านครับขอบคุณครับ ไปครับท่านผู้ชมครับไปตรวจเช็ครถเดินทางไกลกันครับนะครับกับเจ็ดวันอันตรายเมาไม่ขับนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่หมอมาที่ด่านบางแก้วแล้วครับของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยตอนนี้ก็ต้องตรวจเช็ครถเต็มไปหมดนะฮะรถมารอคิวกันเยอะมากๆนะครับตอนนี้มาดูครับว่าซ่อมอะไรกันบ้างครับโอ้โหตอนนี้ช่างของศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันเจ็ดแปดคนมารอซ่อมกันอยู่นะฮะ นี่แหละครับรถที่รอกันอยู่เยอะแยะเลยฮะ เข้าคิวเข้าคิวใจเย็นๆฮะเดินทางไกลไปต่างจังหวัดนะฮะในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็ต้องบอกว่าปลอดภัยแล้วก็ตรวจเช็ครถและแต่ละคันนั้นก็ต้องบอกว่าโอ้โหอย่างโสมเลยครับนะฮะเช็ครถก่อนเดินทางไกลนะครับไปลุย ดีครับพี่ อ๋อ
ดูในคลิป
อ๋อ
เจอตัวจริงนะ
ใช่
เจอตัวจริง
ใช่ใช่เลยใช่ไหมครับพี่ เดินทางไปไหนครับพี่เดินทางไปไหน
ไปบางบอไอ้เรื่องพระรามสองนี่
อ๋อแล้วต่างจังหวัดไปไกลไหม
ไป เพิ่งไปจากขอนแก่นมาจะไป๋ไปแค่สุพรรณนะครับ
อ อถึงว่า ฝุ่นเต็มไปหมดเลย โอ้โห เยอะมากเลย
ตัวจริงเลยดูแต่คลิป
<laughs> ครับพี่มาจับมือหน่อยนี่ครับแฟนรายการครับไม่แต่แฟนรายการนั่นเลยครับที่มาใช้การทางพิเศษในประเทศไทยครับ
เห็นหน้าอ๋อ
ครับครับขอบคุณมากพี่มาช่วยตรวจเช็ครถให้กับคนไทยที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดกันพี่ อย่างน้อยก็ได้ตรวจเช็คดูสายพงสายพานดูน้ำดูพวกน้ำมันคงมันเครื่องโอ้โหพี่ดูพี่ดูพี่ดู ดูดูเป็นไง นี่แหละครับ แค่เป่าแค่นี้พี่แล้วเดี๋ยวแอร์จะเย็นฉ่ำเลย แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยจะไม่ทำงานหนักเลยฟรีคัทอ่ะ แล้วก็จะระบายความร้อนได้ดีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือคอมแอร์ยืดอายุการใช้งานคอมแอร์ไม่พังเพราะว่าถ้าเกิดว่ารถที่ติดร้อนจัดมันระบายไม่ทันไง น้ำยาแอร์เดือด คอมแอร์อายุสั้นลิ้นแอร์แตกนี่แหละฮะ อ่าดีครับเต็มครับเต็มเต็ม น้ำมันเครื่องเต็ม โอเค นั่นไปเรียบร้อย สบายแล้วพี่ฝุ่นเต็มเลย <laughs> น้ำมันมีน้ำมันเบรกมีโอเค โอ้ ไม่เคยเป่าเลยครับ <laughs> ไม่เคยเป่าเลย โอ้ เป่าจากข้างในออกมาเลยข้างใน นี่ เห็นปะเอาละยัดเข้าไปเลยนะ ใช้มือ ดีครับพี่ เบรกเบรกดังเหรอ
ใช่เพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกมาไม่กี่วันเอง
โอ้โหเปลี่ยนผ้าเบรกข้างนอกเนี่ยไม่ได้ศูนย์เนี่ยเปลี่ยนศูนย์
ใช่ ไม่ข้างนอกครับ
เปลี่ยนข้างนอก <laughs> ข้างนอกส่วนใหญ่ก็เจอผ้าเบรกแข็ง โอ้โหจาน
พิการใช่ไหมเนี่ย
จาน ไม่ใช่ ผ้ามันแข็งจานไหม้เลยอ่ะจานเป็นรอยดำๆดำๆเลย <laughs> มันเลยมันเลยลื่นไง
โอ้ทำไง ทำไงทีครับ
โอ้ต้องถอดขัดอ่ะต้อง ไกลไกลไหมอะพี่ที่ที่ไปเปลี่ยนมาไกลไหม
อยู่อ่า
ไกลไกลบ้านป่ะแถวบ้านป่ะ
แถวใช่แถว
แล้วไปให้เขาขัด เพราะว่า มันเป็นผ้าเบรกแข็งไง จานเป็นรอยไหม้เลยอ่ะ โอ้โหดูทุกคันเลยครับ ทุกคันเลยครับโอ้โห นี่แตกรายงานแล้ว
กลับมาไม่ต้องได้เปลี่ยนละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่แหละเป็นร่องหักหักหักใช่ไหม
อ่าใช่
เห็นไหม
ขีดขีดแล้ว
เนี่ย อืมนั่นแหละที่ขีดขีดอะ อันตรายพี่นะ ก่อนเดินทางก็ ไกลแค่ไหนอะไปไกลแค่ไหน
เดี๋ยวจากเนี่ยต้องไปร้อยเอ็ดอีกอะ
จังหวัด โอ้โหพี่เปลี่ยนก่อนเดียวมั้งเนี่ย
เปลี่ยนเลย
ไปให้ช่างเขาเปลี่ยนสักเส้นหนึ่ง กลัวขาดเพราะมันใช่สายพานเส้นเดียวอะ
เส้นนี้ใช่ไหม
อ่าเส้นเนี้ย เนี่ยเส้นนอกเนี่ย
เออสงสัยต้องต้องลงแล้ว
เปลี่ยน อืมแป๊บเดียวเองให้ช่างเขาเปลี่ยน
อันนี้ก็คือเส้นนี้ของมันเส้นเดียวแค่นั้นเองใช่ไหม
เส้นเส้นเส้นเดียวฮะเนี่ยขับไดชาร์จขับปั๊มน้ำ พวกนี้ เพราะว่าวิ่งร้อยเอ็ดขึ้นเขาด้วยเนี่ย
เส้นนี้ใช่ไหมเส้นนี้ซึ่งมันจะพ่วงมาถึงนี่
ใช่ไหม ใช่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 พี่ใหญ่ อ่าใช่มันเป็นเส้นเดียวเลยครับ
อ๋ออ่า
เป็นเส้นเดียวเลยนะดีอะรู้ก่อนขาดโอ้โหพี่ดูไม่เคยเป่าเลยอะ
จอดทิ้งอย่างเดียว
<laughs> ไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันต้องเป่าทุกครั้งพี่ไม่งั้นน้ำยาแอร์เดือดคอมแอร์พัง นี่นะครับเจอก่อนเห็นไหมฮะก่อนสายพานขาดจะเดินทางไปร้อยเอ็ดนะครับคันนี้ครับ โอ้โหสายกงสายกาว เต็มเลยพี่ เต็มนี่ไม่ใช่เหรอขี้หนูเต็มเลยพี่ <laughs> รอยเท้าหนูเต็มเลย โอ้ให้ดูดูดูหนูกัดสายไฟด้วยนะ เนี่ยหนูขาหนู โอ้โห
เนี่ยโดนกัดอยู่ตรงนู้นอยู่
นะครับหนูนี่นี่นี่ เทปพันเลย เทปพันเลย พันนะต้องพันต้องพันนะฮะหนูกัดดูนะครับ นั่นแหละพันเลย นี่ขันย้ำหน่อยเบอร์สิบเอาเบอร์สิบมาขันย้ำหน่อย ตัวยึดแบตเตอรี่หลวม เนี่ยฮะก็แก้ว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  เนี่ย บูทบูทมันเริ่มแตกเนี่ย ตัวบูทมันตัวเนี้ย
ครับ
เริ่มเริ่มแตกแต่ก็จะใช้ได้แหละ พูดถึงว่าใช้ได้อะ
ครับผม
แต่ถ้าออกตัวรุนแรงกระชากกระชากอาจจะ อีกหน่อยอาจจะดังก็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 
ได้ครับผม
อะไร เฮ้ย
โดยรวมไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรพี่
โอเคครับ
สายไฟนั่นพันไปให้ละเมื่อกี้นี้
อ่าโอเคครับผม
พันไปให้ละหนูกัดนั่นแหละถ้าเกิดว่าจอดในที่ร่มๆในบ้านถ้าเกิดว่าไม่ตากแดดตากฝนพี่ก็เปิดฝาโปร่งไว้หรือใช้สูตรผมพริกไทย โรยเลยพริกไทยที่กินกับข้าวต้มอ่ะ
อ่าฮะ
นั่นแหละอย่าไปโรยช่องแอร์ตรงนี้นะ
อ่าฮะโรยบนเครื่องเหรอ
เดี๋ยวพี่จาม เออลอยบนเครื่องเนี่ยแหละแล้วก็ช่องไฟพวกเนี้ย
ได้
เนี่ยตามช่องไฟเนี่ยซื้อมาแล้วขวดหนึ่งพวกตามงตามมือเลยก็ได้
ครับผม
นั่นแหละ นะ
ครับผม
นั่นแหละช่วยกันหนูกัดได้ เดินทางปลอดภัยพี่ นะครับ ขอบคุณครับพี่ อ้าวโชคดีปีใหม่ครับพี่ครับดีครับ นี่ลูกพี่ แอร์แอร์เริ่มเริ่มรั่วนะพี่นะ เนี่ยคราบคราบเนี่ยเนี่ย O-ring O-ring มันน่าจะรั่วเห็นไหมพี่เห็นคราบน้ำมันไหม เนี่ยเดี๋ยวผมมือป้ายดูนะ เนี่ย เนี่ยพี่มาดูฝั่งนี้ดิ เห็นไหมเป็นรอยไหมเห็นไหม
ครับผม
น้ำยาแอร์น้ำมันคอมมันออกนะมันซึมออกมา เนี่ย
คือถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนก็คือ
O-ring ให้เขาไปเปลี่ยน O-ring ผมผมเช็ดเอาไว้นะ
อ๋อ
ให้ช่างเขาเห็นเนี่ยว่าตรงเนี้ยคือคราบน้ำมันคอมน้ำยาแอร์มันรั่ว แล้วปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวน้ำมันคอมน้ำยาแอร์มันออกหมดแล้วก็คอมแอร์พัง เดี๋ยวมันไม่มีน้ำมันหล่อลื่นในคอม นะอันนี้ พี่ แจ้งให้พี่ทราบเอาไว้ <laughs> นะจะได้จะได้ จะได้รู้ก่อนเดินทาง นั่นแหละ อ่ะ รังผึ้งหม้อน้ำอะไรเป่าเรียบร้อยนะ ครับวันนี้พี่หมอ Doctor Car ครับมาให้บริการประชาชนร่วมกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับตรงนี้ด่านตรงไหนนะครับ
ด่านบางแก้วครับผม
ด่านบางแก้วใช่ไหมครับ
ขาเข้าครับผม
อ่าข่าวเข้าในช่วงเจ็ดวันอันตรายในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับวันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเราส่งท้ายปีเก่าด้วยการตรวจเช็ครถให้กับประชาชนที่จะสัญจรใช้รถไปต่างจังหวัดกันใช่ไหมพี่ถ้าเกิดว่าขับรถแล้วง่วงนอน
ครับผม ก็
ก็แวะได้เลยทุกจุดใช่ไหมครับของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ได้ ได้ครับผม ใช่ครับผมมีเต็นท์บริการประชาชน
นะครับ อ่า
ทุกจุดครับผม
ทุกจุดนะครับนี่แหละฮะวันนี้ก็มีของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับร่วมกับรายการ Doctor Car จากสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint กดหมายเลขยี่สิบสามและก็วปอรุ่นที่หกสิบหกครับวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรครับพี่หมอเรียนวปอรุ่นหกสิบหกในปัจจุบันนี้ด้วยครับนะครับนี่แหละครับว่าร่วมตรวจเช็ครถก่อนเดินทางไกลให้กับประชาชนคนไทยทั่วประเทศที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่และก็ขับรถ ปลอดภัยและก็ขอให้มีความสุขในช่วงปีใหม่นี้ด้วยครับนะครับ
ปีใหม่ครับผม ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับพี่หมอ Doctor Car ครับก็เป็นช่างเหมือนเดิมครับวันนี้ก็ต้องบอกว่ามาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ครับร่วมกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ท่านผู้บริหารของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยมาให้กำลังใจด้วยนะครับวันนี้ ยี่สิบห้า คันแล้วครับที่ผ่านไปเมื่อเช้านี้แต่ว่าก็ยังมีการตรวจเช็คอยู่
ค่ะ
ในเรื่องของรถยนต์ที่ใช้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับรายการ Doctor Car มาร่วมในเรื่องของการรณรงค์ช่วยเหลือในเรื่องของช่วงเจ็ดวันอันตรายช่วงเทศกาลปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มุ่งหวังใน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 เรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องอะไรอีกครับ
คือจริงๆแล้วนี่นะคะ
ครับ
การที่ทางรายการ
ฮะ
Doctor Car มา
ครับ
ตั้งศูนย์บริการให้กับผู้ใช้ทางตรงนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมาก ภาคเอกชนนะคะได้สนับสนุนกิจกรรมของภาครัฐ
ครับ
ตรงนี้นะคะ คือถ้าได้รถได้รับการตรวจเช็คสภาพแล้วเนาะ
ครับ
อย่างน้อยคือปัจจัยเสี่ยงในการที่จะเกิดอุบัติเหตุมันก็ลดลงหนึ่งปัจจัย
อ่ะแน่นอนครับ
แล้วตรงนี้คือเท่าที่ทราบคือบริการฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ฟรีครับไม่เสียตังค์เลยครับ
ค่ะตรงนี้ก็คือผู้ใช้ทางก็ได้รับบริการที่ดี
ครับ
แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ทางการทางพิเศษก็ต้องขอขอบคุณทาง
ครับ ครับ
Doctor Car นะคะที่
โอ้ยินดีครับยินดี
ให้การสนับสนุนแล้วก็มาช่วยดูแลผู้ใช้ทางร่วมกับพวกเรานะคะ
ครับ ก็มีตรวจเช็คเจอครับท่านก็คือพวกสายพานขาดกำลังจะไปที่ร้อยเอ็ด
ค่ะ โอ้
พอดีเจอก่อนวาล์วแอร์รั่วนะฮะแต่ว่าแอร์ก็ยังพอเย็นแต่ก็ให้ไปซ่อมก่อนเดินทางไกล
ค่ะ ขอบคุณทาง Doctor Car นะคะที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยลดอุบัติเหตุ
ครับ
ช่วยลด
ครับ
เอ่อ รถติดบนทาง แล้วก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้การเดินทางของผู้ใช้ทางเดินทางได้อย่างราบรื่นนะคะตรงนี้ขอบคุณมากๆเลย
ฮะ ครับ โอ้ยินดีครับยินดี
แล้วก็โครงการดีๆแบบนี้น่าที่จะมีต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ทุกปีมาทุกปีครับรายการรถคามาทุกปีท่านฝากไว้นิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมาไม่ขับฝากไว้นิดครับของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับ
เอ่อ ค่ะคือจะขอเป็นว่าดื่มไม่ขับดีกว่านะคะ
ครับ
บางท่านดื่มแล้วอาจจะคิดว่าตัวเองยังมีความสามารถในการขับขี่ แต่ตรงนี้เราประมาทไม่ได้ ถ้าท่านเมาแล้วขับ มันก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อผู้ใช้ทางท่านอื่นๆนะคะตรงนี้ก็ขอเป็นดื่มไม่ขับดีกว่านะคะ
ครับ โอ้โหนี่แหละครับหนึ่งวินาทีเปลี่ยนชีวิตถ้าท่าน
ใช่ค่ะ
เมาและขับนะครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนี่แหละฮะอำนวยความสะดวกมีทุกจุดเลยใช่ไหมครับท่านครับมีอำนวยความสะดวกให้ทุกจุดเลย
มีมีกระจายอยู่ตามใช่ค่ะ แล้วก็เราจะมีกล้อง
ครับ
ซี ซี ที วี นะคะที่คอยดูแลผู้ใช้ทางตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับเผื่อมีรถเสียมีอะไร
กล้องเรามีกระจายอยู่ทั่วโครงข่ายทางด่วนคือถ้าหากว่าพบว่ารถเสียเกิดอุบัติเหตุน้ำมันหมด
ครับ ครับ
ทีมของเรานะคะ จะเข้าไปดำเนินการให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว
ครับ
ค่ะ
แน่นอนครับตรงนี้นะฮะใช้ได้เลยครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ดูแลประชาชนคนไทยอย่างดีนะครับคนไทยทั่วประเทศไว้ใจได้กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ค่ะ แล้วขออนุญาตโปรโมทนิดนึงคือ
ครับ อ่ายินดีครับยินดีครับ
เอ่อ ผู้ใช้ทางนะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Exat Portal ลงในมือถือของท่านได้นะคะ แล้วก็จำเลข
ครับ
สี่ ตัวไว้ หนึ่งห้าสี่สาม ตรงนี้นะคะ เกิดเหตุอะไรก็สามารถที่จะโทรมาที่ศูนย์
ครับ
หนึ่งห้าสี่สาม call center ของเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ครับหนึ่ หนึ่งห้าสี่สาม และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับคือต้องใช้ Easy Pass นะครับผ่านปื๊ดผ่านปื๊ด
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเสี่ยงกับโควิดนี่แหละครับ Easy Pass ครับ
ค่ะ
พี่หมอก็ใช้อยู่กับรถทุกคันครับขอบคุณท่านมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับสุขภาพแข็งแรงปีใหม่นี้ครับครับขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ โอ้นี่แหละครับคือรายการ Doctor Car ครับออกมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าภูมิใจมากๆครับพี่หมอ Doctor Car และก็ทีมงานพร้อมทีมช่างจากบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับเข้าร่วมกับโครงการของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณท่านผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับนะครับที่ให้เกียรติรายการ Doctor Car มาช่วยเหลือตรวจเช็ครถประชาชนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดครับวันนี้สรุปผลว่าได้ตรวจเช็คทั้งหมด ยี่สิบห้า คันครับที่น่ากลัวที่สุดก็คือในเรื่องของสายพานมีการแตกร้าวนะครับกรอบแตกร้าวและก็จะเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทางภาคอีสานดีครับที่พี่หมอ Doctor Car และทีมงานได้ตรวจเช็คเจอก่อนนะครับและก็อีกหนึ่งคันครับวาล์วแอร์รั่วครับถ้าวิ่งไกลๆนั้นแอร์อาจจะไม่เย็นก็ได้เพราะน้ำยาแอร์หมดน้ำมันคอมแอร์รั่วทำให้คอมแอร์พังได้ครับและอีกคันหนึ่งครับที่มีหนูกัดสายไฟนะครับพี่หมอก็พันสายไฟให้เรียบร้อยก็ไม่ต้องกลัวไฟลุกไฟไหม้ไม่ต้องไปโทษว่าแก๊สระเบิดหรือแก๊สนั้นทำให้ไฟลุกไฟไหม้ไม่ใช่ครับหนูกัดและมีการแนะนำให้ใช้พริกไทยโรยด้วยครับนี่แหละครับคือในเรื่องของความภูมิใจของรายการ Doctor Car เพราะว่าพี่หมอเป็นช่างซ่อมรถมา สามสิบ กว่าปีครับออกมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ครับก็ต้องบอกว่าภูมิใจมากๆนะครับกับเรื่องของการช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์นะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยด้วยครับที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคนไทยที่ใช้บริการบนการทางพิเศษแห่งประเทศไทยรับรองว่าได้รับความสะดวกสบายแน่นอนฮะห้องน้ำก็สะอาดจริงๆครับและก็มีที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับต้องบอกว่าเป็นจุดเช็คอินได้เลยครับนี่คือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยครับรายการ Doctor Car ขาดไม่ได้เลยครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Doctor Car มาสิบกว่าปีครับขอบคุณ เอฟ บี แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศครับขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับเป็นบริษัทของคนไทยแท้ๆครับตอนนี้สามบวกสุด work กับสองบวกสุด work นั้นมีผู้ใช้บริการเยอะมากๆครับขอบคุณน้ำมันเครื่อง ดี ที เอ็ม ครับพลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นครับเป็นน้ำมันเครื่องของพี่หมอ Doctor Car เองครับใช้กับรถเบนซ์ทุกคันที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันรถเบนซ์ใช้ได้รถยี่ห้ออื่นใช้ได้สบายเลยครับขอบคุณบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับซ่อมเบนซ์ที่ไหนไม่จบมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ได้เลยครับอยู่สุขุมวิทหนึ่งร้อยเจ็ดปากซอยแบริ่ง หก สิบแปด ครับ ขอบคุณเสี่ยโอครับ เอส ที Auto Parts อะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มีมากกว่าหมื่นชิ้นแล้วครับ ตัวแทนจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ครับ ขอบคุณ แอร์ ซี มิโก้เฮาส์ครับ อิสระของนักท่องเที่ยวครับ ขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ และขอขอบคุณพี่หนุ่มถาปนะสิริวัฒนภักดีครับ ที่สนับสนุนเครื่องดื่มช้างและก็เครื่องดื่มโออิชิมาในจำนวนมากครับ และขอขอบคุณวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรครับ หรือว่าวปอรุ่นที่ หกสิบหก ครับที่พี่หมอกำลังเรียนอยู่นะครับ ก็มาช่วยในเรื่องของกิจกรรมทำ ซี เอส อาร์ ด้วยกันนะครับ ต้องบอกว่าเพื่อนๆในรุ่นวปอ หกสิบหก นั้นเต็มใจกันอย่างเต็มที่เลยครับนะครับ ก็จะช่วยเหลือสังคมในเรื่องต่างๆ อีกต่อไปครับ ขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint กฎหมายเลข ยี่สิบสาม นะครับ จะติดตามพี่หมอนั้นติดตามไม่ยากเลยครับ พี่หมอจะมีไลฟ์สดทุกวันพฤหัส สองทุ่มครับ ทาง Facebook Doctor Car ทาง YouTube Doctor Car Channel ทาง TikTok Doctor Car ทาง Instagram Doctor Car สองสาม และก็ทางวิทยุคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะครับ ทาง TikTok Doctor Car มีผู้เข้าไปชมเป็นล้านนะครับ มีคลิปดีๆที่พี่หมอคัดเอาไปใส่ใน TikTok Doctor Car กดติดตามกันด้วยนะครับนะครับเอาละครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆ และที่สำคัญที่สุดรถไม่พังไม่เสียนะครับ ลาไปก่อนครับ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ครับ